รไทยมีกี่ตัวนะ สี่สิบสี่ตัวมากกว่าอักษรของใครของอังกฤษอีกนะมีกี่ตัวอังกฤษ ฮะ ยี่สิบหกเรามีตั้งสี่สิบสี่นะ แล้วก็มีวรรณยุกต์เท่าไหร่กี่ตัว อะไรล่ะ ภาษาไทยตกบทมั้ยเนี่ย
วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของผม ที่ผมได้มีโอกาสฟังเพลงเพราะๆนะครับแล้วก็ได้เห็นการแสดงออกของท่าน ในวันนี้ครับ การที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นผอรมนดูและตำแหน่งมันใหญ่โตมากเหลือเกิน ตำแหน่งยิ่งเยอะความรับผิดชอบยิ่งต้องมาก
ไม่แบ่งคนเป็นพวกเป็นฝ่าย ไม่ทำให้ครอบครัวเราลูกไม่เคารพพ่อแม่ไม่เคารพครูบาอาจารย์ การเปลี่ยนแปลงแบบนี้อันตราย ใครยอมไหม เราต้องสามัคคีกัน เห็นตรงกลางไหมอะไรนั่นน่ะ ธงไตรรงค์ใช่ไหม หมายถึงอะไรบ้าง แล้วดูสีของพรรครวมไทยสร้างชาติสีอะไร
ยุทโธปกรณ์เราจำเป็นต้องมีความพร้อมวันนี้ถ้าบอกว่ามันไม่พร้อมไม่ต้องมีก็ได้ถ้าซื้อแล้วมันจะทุจริตมันจะโกง ผมว่ามันมันคิดแบบนี้มันไม่ได้ตรรกะไม่ได้ผมว่านะโกงก็เล่นไปเล่นงานไปก็สอบโกงไปก็ลงโทษไปติดคุกไปที่ถ้าพูดอย่างนี้มันก็กลายเป็นว่าเอ้ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยหรือไงวันหน้าผมขอเชิญท่านที่พูดเนี่ยไปขึ้นเครื่องบินสี่ร้อยสามสิบผมสักสักลำหนึ่งดิจะกล้าขึ้นไหม ซ่อมมาอายุสี่สิบปีแล้วแต่ละลำอ่ะเขาเสี่ยงกันเท่าไหร่นักบินเขาเสี่ยงเท่าไหร่ทหารเขาขึ้นไปเท่าไหร่คุณกล้าขึ้นไปไหมเล่ารถถังเรืออากาศยานทุกอย่างมีอายุใช้งานมากกว่าสี่สิบปีมาแล้วนะเพราะฉะนั้นแนวความคิดในการจัดหายุทโธปกรณ์นั้นต้องคำนึงถึงภัยคุกคามใน ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าไปด้วยวันนี้ลองไปติดตามสถานการณ์นอกประเทศรอบบ้านดูที่มันมีกี่ขั้วกี่ฝ่ายกี่อะไรก็แล้วแต่ ท่านมองไอ้ผิดก็คือผิดอ่ะ ไม่ใช่ไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ให้ไม่จำเป็นไม่ต้องมีทหารเอาไว้ถึงเวลาท่านไม่เป็นให้ผมก็แล้วกันเพราะนั้นเมื่อถึงเวลาจำเป็นเนี่ยมันไม่มีเวลาที่มันจะไปเกณฑ์ใครมาได้อยู่แล้วนะท่านบอกว่าเรียกมาฝึกสักเดือนแล้วก็ไปรบผมถามว่ามันจะรบได้ไหมกล้าไปอยู่ชายแดนไหมเช้าวันเย็นกลางคืนเป็นเดือนๆอยู่ไหมมืดๆอ่ะมีใครกล้ามาเลยสมัครมาเลย นะเก่งๆนั่นมา ในเรื่องของการรักษาวินัยและความมั่นคงในรูปแบบต่างๆให้เพียงพอ ต่อภารกิจอื่นๆที่รับมอบหมายมุ่งเน้นการซ่อมปรับปรุงวันนี้ซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วอีกมีอยู่สิบมีอยู่สิบคันซ่อมไปซ่อมมาเหลือคันเดียวเพราะอะไรมารวมอยู่คันที่หนึ่งหมด แล้วท่านจะจะพร้อมรบได้ยังไงในยามไม่มีการรบเนี่ยเขาเรียกว่าการเตรียมกำลังเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ให้พร้อมให้พอเพียงกับ ให้เป็นศักยภาพของของเราในการที่จะเออระงับความขัดแย้งต่างๆไม่ใช่เอาไว้ไปรบไปสู้กับเขาไปยิงกับเขาไปลุกเขาไม่ใช่ ท่านจะไม่ป้องกันตัวเองเลยหรือ ท่านไม่มีศักยภาพที่เรียกว่ากำลังรบไม่มีตัวตนคือคน ทหารเราเข้มแข็งแข็งแรงแต่อำนาจการรบที่มีตัวตนก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์ที่ต้องทันสมัยให้เขาด้วยมันไม่มีอะไรที่มันสำคัญหรือไม่สำคัญน่ะผมคิดว่ามันต้องมองในภาพรวม ในการเป็นรัฐบาลไม่ใช่ จะหาเสียงแต่ ให้ให้แจกแจกแจกอย่างเดียวท่านต้องดูทุกคนทุกส่วนให้มันได้ความยุติธรรมให้เขามีการเจริญเติบโตก้าวหน้าของเราของเขาให้แข็งแรงเข้มแข็งนี่คือศักยภาพของประเทศไทย อำนาจกำลังรบไม่มีตัวตนคือความรักความสามัคคีของคนไทยความกล้าหาญไอ้คนชั่วก็ลงโทษมันก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้นผมก็ยืนยันว่าผมก็จะดำเนินการทั้งหมดในส่วนที่เป็นข้อมูลอันเป็นประโยชน์และผมจะขออนุญาตเชิญมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับถ้าไม่ใช่ข้อมูลจริงก็คงต้องว่ากันอีกที
มาแบบนี้มาแบบเผด็จการแต่คุณต้องมองย้อนกลับไปสินะผมไม่อยากจะพูดทบทวนไม่อยากจะให้ทุกคนถือว่าเป็นบุญคุณไม่ใช่ผมเห็นชาติมันเป็นอย่างเงี้ยไม่ปลอดภัยผมก็ต้องเข้ามาเพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นท่านลืมหมดแล้วหรือไงลืมหมดแล้วเหรอ
เคยได้ยินไหม
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี ชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนยันอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม
โอเค นะ ทุกคนต้องอยู่อย่างนี้เพราะเราคือคนไทยแผ่นดินไทย เกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยแผ่นดินนี้มีให้เราเหยียบให้เรา ตาย นะเพราะนั้นเราเป็นคนไทยต้องเกิดแผ่นดินไทยตายแผ่นดินไทย ให้ได้นะคือสิ่งที่เป็นคนไทยต้องสำนึกนะต้องสำนึกขอบคุณท่านประธานกรรมการขอบคุณท่านกรรมการทุกคนขอบคุณ ครูอาจารย์ทั้งหมดนะทุกคนเขารักพวกเรานะจ๊ะแล้วนายกก็รักพวกเราเหมือนกัน กราบนมัสการขอบพระคุณพระครูพระภาวนาสุทธิสุทธิคุณด้วยนะครับวันนี้พูดจนฝนตกอ่ะเชื่อแล้วกันอ่ะ แล้วมันจะไปไหนรอดเนี่ยดูท่าทางแล้ว เดี๋ยวมีงานข้างนอกอีกสองงานจะรอดไหมเนี่ยนะเดี๋ยวลุงต้องไปอีกสองที่